กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ พบกับผมรถดำเมืองสกลนะครับ นี่ก็ได้มาโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายทำเกี่ยวกับการทำงานของผมนะครับ วันนี้ นี่ผมก็เอารถมาจากบ้านนะครับ เมื่อคืนก็นอนอยู่นี่นะครับ บ้านสวนครับ นี่รีวิวบ้านสวนตัวเองหน่อย เอารถแมคโครมา เอารถแมคโครครับ แมคโครจอดอยู่นี่นะครับ เพราะว่ามันมีร่มนะ เป็นคอกวัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอารถมาใส่พ่วงก่อน วันนี้อยู่คนเดียวครับ ไม่รู้จะใส่ได้ไม่ได้ พ่วงเห็นไหมครับ ผมถอยลงว่าไม่ตรงนะครับ ก็จะใส่แมคโครนะ ขยับมานะครับ นี่ก็ไปวิ่งดินแก้งานให้มันเสร็จนะครับ วันนั้นจำได้ไหมที่ฝนตกนะครับ ที่เดิมนะครับ ว่าเขาเอาประมาณ 10 กว่าเที่ยวนะครับ แต่ว่าได้หกเที่ยวนะ นี่วัว วัวของผมเขามีไหม นี่ ตอนนี้แต่ก่อนเป็นคอกควายนะครับ ผมเอาดินมาถมเพื่อจะเอาแมคโครมาจอด เพราะว่ามันมีร่มตรงนี้นะครับ เพราะผมก็นอนเฝ้ารถอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านสวนนะครับ นี่ก็มาเอารถก็วิ่งดินอีกประมาณ วันนี้ได้เพิ่มมาอีก 30 เที่ยวนะครับ ก็จะตักที่อยู่แถวเนี้ย ตรงนาถัดลงไปนิดนึงนะครับ แต่ต้องได้ใช้รถย้ายเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาแมคโครเดินก็เสียนะครับ ก็ตรวจเช็คบำรุงเล็กๆน้อยๆครับ กรองก็เป่าแล้วนะครับ เป่าไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คน้ำมันเครื่อง เครื่องใหม่ก็ต้องเช็คนะครับ เริ่มดำเริ่มขาดละ เดี๋ยวรออีกประมาณ ไม่เหลือ เหลืออีกประมาณ 100 กว่าชั่วโมงนะ เหลืออีกประมาณ 100 ชั่วโมง เดี๋ยวจะมา PM ครั้งใหญ่นะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนตัวเดิน เปลี่ยนระบบไฮดรอลิกทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็รถก็มันได้ประมาณ 300 กว่าชั่วโมงเองนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเอาออกมานะครับ ซื้อมา ต้องล็อกไว้นะครับ ถ้าล็อกได้ก็ล็อกเลย นี่ภายในรถไม่ นี่แหละครับ รถใหม่ เช็ดตัวเล็กน้อยก่อน เอ้ย ไปอะไรนะ จระบีก็ไม่ใช่บลูทูธนะ ก็อัดแล้วนะครับ เพราะจะอัดไว้ อัดไว้ อัดไว้ แล้วก็ทำงาน แล้วก็ทำงานเสร็จแล้วผมก็จะอัดไว้นะครับ พอเดี๋ยวตอนเที่ยงผมก็อัดอีกรอบนึงนะ จุด ล็อกไว้ทุกจุดนะครับ นี่ครับ รถดำเมืองสกลนะครับ ตอนนี้สติ๊กเกอร์หมดแล้วนะครับ ซีฝั่งโพนนาแก้วก็เห็นขอเยอะอยู่นะครับ ไปวิ่งลูกรังนะฮะ ก็รถก็สกปรกนิดหน่อยครับ เพราะไปอยู่บ้านนะฮะ มันฝุ่นนะครับ ฝุ่นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ปัดกวาดได้อยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูรถหน่อย ภายในรถหน่อยนะ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ ไมล์ชั่วโมงผม อันนี้เป็นความเร่งนะครับ รอบนะครับ อันนี้เป็นไม่รู้อะไร แต่ไม่ใช่ชั่วโมงนะ นี่ชั่วโมงของแท้นี่ 3,900 เอ้ย 3,090 เอ้ย 390 นะครับ ขอโทษทีพูดผิดนะครับ เริ่มงานนะครับนี่ครับ 7 โมงครึ่งนะครับ น้ำมันยังเหลือ น้ำมันวันนี้น่าจะไม่เติม เพราะว่ามีประมาณ 30 กว่าเที่ยวนะครับ น่าจะพอดีอยู่ เพราะผมก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ ความร้อนยังไม่ขึ้นนะ ทุกระบบก็มีแค่นี้นะครับ ภายในรถผมก็มีแค่นี้แหละ ผมไม่ค่อยได้แต่งนะครับ เดี๋ยวรอฤดูกาลวิ่งดินนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตภายในรถให้ดูนะครับ เพราะผมมีโปรเจกต์ขึ้นมาแล้ว ว่ามีอะไรก็รอติดตามครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ติดตามเกี่ยวกับย้ายรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องใส่พ่วงคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรารอกันเจอกันที่บ่อดินนะครับ ครับ วันนี้ก็มาถึงหน้างานตักดินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับ เราลอกเอาตรงถนนเลยนะครับ ตรงข้างคลองครับ เพราะว่าเราอยากได้น้ำเข้านาเนาะ นี่ วันนั้นก็ตักตรงนี้แหละครับ นู่นครับ ฝั่งที่ผมตักอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่เคลิ่งป่าออกก่อนนะครับ ลกครับ จะหลีกรถเขาก่อนนะครับ ถนนครับ ต้องเข้าใจครับ ติดถนนนะครับ นี่ครับ ชาวบ้านเขาครับ ตัดหญ้าตัด นี่ครับ ตักมาตรงนี้นะ นี่ครับ เคลิ่งก่อน อะไรเป็นเครื่องตราก็ออกได้ อ่ะ นี่มาไทยก่อน ฮะ รูปทั้งหน้า รูปนั่นตามข้อออกที่ซื้อในทั้งหน้าทั้งฝั่งกู พวกไม้น้อยอ่ะ เออ ดันลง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 เลย เดี๋ยวค่อยเคลียร์ออก ดันเข้าไปร่องนึงก็ได้ แยกงานให้รถไถครับ รถไถช่วยตีป่าออกให้นะครับ อันนี้อันตรายนะครับ มันจะมีท่อประปาครับตรงนี้ ผมต้องขุดลึกเข้าไปในพื้นที่นะครับรถมาแล้วครับหนึ่งคันนะครับ เสียเป๋าครับ ไอ้ม่วงครับ ไอ้เต้าม่วงอะ เดี๋ยว ทุกคนก็จะได้เห็นในมุมทีนี้แบบจะเป็นมุมแบบอยู่ในรถนะครับ เพราะผมก็เป็นคนขับรถเนาะ ดินก็เปียกแฉะแล้ว โอ้ยเปียกเลยแหละครับ ดิน เนี่ยจุดที่ผมเอาครับ นี่ครับทำเป็นร่องน้ำแบบเนี้ย ก็เขี่ยเข้าไปครับ รถเล็กครับได้เปรียบครับมันเอาดินง่ายนะฮะแล้วก็มันเคลื่อนย้ายลำง่ายนะ ที่ผมใช้มาก็ คูโบต้าก็โอเคนะครับถ้าทุกคนใช้ก็ดีนะ แต่ก็อาจจะรู้สึกแพงกว่ายี่ห้ออื่นก็ได้ เพราะยี่ห้ออื่นก็ราคาก็ไม่แรงนะครับ แต่ว่าทรงมันไม่สวยครับ ชอบทรงของคูโบต้านะครับ เพราะผมก็ใช้คูโบต้ามาก็3คันแล้วนะ ที่เป็นรุ่นนี้นะครับ5ตันครับ3คันแล้วนะครับ ที่ผมใช้มา นี่ก็ตักใส่นี่ครับไอ้เตาม่วงฮะถอยมาแล้วครับ เสีย ไอ้เตาม่วงมาแล้วครับเนี่ยครับ เสียเปาฮะเสียเปาครับเตาม่วงฮะมาแล้วครับ117นะครับ FC 117นะครับ ก่อนเป็น KM 500นะครับ เดี๋ยวจะรอดู ว่าคันนั้นจะมาไหม ไอ้ KM ดัมซิ่งครับ อันนี้ตักนาดินของ KM ดัมซิ่งนะครับ ดินตรงนี้นะครับ พื้นที่ของ KM ดัมซิ่งนะครับ ที่ให้มาตักเอานะครับ แม่เพื่อนให้มาตักนะครับ เราจะได้น้ำเข้านานะครับ ก็มีรากไม้ไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ เร็วนะครับกำลังการขุดก็ดีนะครับ เร็ว แรงนะครับ รถใหม่นะครับ มันก็แบบนี้แหละครับ รถเก่าผมก็โอ้โห อันนั้นก็ถือว่าได้ไปก็โอเคนะครับ แต่ถ้ารู้จุดซ่อมนะก็โอเคครับเพราะผมก็บอกจุดซ่อมไปแล้วว่าคันนี้ต้องซ่อมเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เพราะเจ้าของที่เอาไปจากผมก็โอ้แกดูแลดีนะครับ แกก็มีรถแมคโครสองคันนะครับ แกมีซันนี่ รอ ซันนี่35ครับตัวหนึ่งแล้วก็แกก็มาหาซื้อรถ ก็ว่าแกโทรมาหาพี่ว่าก็คนรู้จักกันนะครับว่ามีรถใครจะขายไปก็บอกมาเอารถตัวเองเลยนะครับ แกมาถึงก็แกก็ไม่ต่อนะ เอาไปเลยนะครับ จบกันที่47นะครับคันนั้น เนี่ยมาอยู่ นี่ก็เอามาใหม่เลยนะครับ ทีแรกว่าจะเอาบางนาก็ไม่ได้ตังค์ไม่มีตังค์ไปเอานะครับ ว่าจะเอาไอ้สิบนะอยู่บางนาครับ ตังค์ไม่พอครับ ต้องเข้าใจฮะเศรษฐกิจช่วงนี้นะครับ การปล่อยกู้เงินก็ยากลำบากนะครับ ก็ หลักทรัพย์ไม่พอนะครับว่าต้องการเงินเท่าไหร่เท่านี้ครับ ได้แค่500,000เองนะครับ ก็ตัดสินใจเอาคูโบต้าเหมือนเดิมครับคันนี้ดาวฟรีนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ก็ผมเป็นลูกค้าเกรด A นะครับก็เป็นลูกค้าเกรด A ก็ ดาวฟรีได้ครับคันนี้ก็สบายครับไม่ต้อง เสียเงินดาวครับ เอารถมาเลยฮะ คันนี้ผมก็คันที่3นะครับ มันก็เลยมีสิทธิ์ตัวนี้ครับดาวฟรีได้ครับ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะครับคันนี้ ก็เสียงวดนะครับงวดแรกไม่ได้จ่ายครับ งวดที่2ถึงจะได้จ่ายนะครับ แต่ก็ ว่าครับก็ผมเป็น ออกมาง่ายเนาะ ก็ดีตรงนี้แหละครับ โปรโมชั่นแต่ละครั้งนะครับ ต้องหาดูกันเองนะครับ ว่าดียังไงครับ แล้วก็รอติดตามคลิปผมได้นะครับใน YouTube ครับช่อง ของคูโบต้านะครับ เพราะมาสัมภาษณ์ผมแล้ว2-3 วันก่อน มาแล้วนะ ก็มาสัมภาษณ์ว่าสคริปต์ว่า แบบ คนที่ออกรถขุดแล้ว ธุรกิจโอเคขึ้นนะครับ เพราะว่าผมก็ว่าโอเคไหม <laughs> มันก็ไม่โอเคเพราะหรอกครับ เพราะว่ามันก็แต่ทางบริษัทเขาเห็นว่าเรา รู้สึกว่า เครดิตดี แล้วก็เพราะผมออกรถคันที่3นะครับ ย้ำนะครับ คือคันนี้คันที่3นะที่ออกของคูโบต้าเลยอ่ะ เพราะมันมีของพี่ผมนะครับคันหนึ่งที่ใครติดตามนะครับ พี่คันหนึ่งแล้วก็ของผมคันหนึ่งที่คัน ที่ผมขายออกไปแล้วก็มาเอาคันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คันใหม่เป็นคันใหม่นะครับคันนี้ ครับไปแล้ว ไปครับ อันนี้ KM ดัมซิ่งไม่รู้จะมาไม่มานะครับ วันนั้นมาลองรถนะครับได้คนละเที่ยวนะ คันนั้นน่ะ เนี่ยหน้างานช่วงนี้ครับ ดินก็ยังเปียกๆ นิดหนึ่งนะครับ เปียกแล้วก็ที่ลงก็ลงยากนะครับ นี่ก็มีงานมาเพิ่มนะ ก็โอเคครับ ให้เขาวิ่งช่วยครับ รถผมก็จอดนะครับ พอดีมีคนขับด้วย พ่อก็ยังขับไม่ได้ครับ พ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ 1 ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนออกรถคันนี้นะครับ ผมก็ได้ออกจากครูเพราะเรื่องนี้แหละครับ เพราะว่าไม่มีคนทำธุรกิจนะครับ ว่าจะจ้างคนก็ไม่โอเคนะครับ เพราะสมัยนั้นรถก็มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ รถคันที่ผมขับ ถ้าขับเองมันก็ได้วันละ 100 2 เกือบ 100 กว่าเที่ยวนะครับ แต่คนจ้างคนขับได้ 50 60 เที่ยวครับ มันหักลบคูณหารแล้วมันไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ช่วงนั้น ก็เลยตัดสินใจออกมาขับเองดีกว่าครับ ผมก็เสียดายนะ แต่ทำไงได้ล่ะครับ พอดีมันมีเรื่องในโรงเรียนด้วยก็เลย เอาผมขอออกมาดีกว่า เพื่อความสบายใจทางโรงเรียนด้วย เพราะว่าผมหยุดบ่อยนะครับ ต้องออกมาขับรถแทนพ่อ พ่อก็ไม่สบายนะครับ เดี๋ยวดูคลิปถัดไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมจะตัดต่อลำบาก ก็ฝากกันด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เริ่มทำกลับมาทำแล้วละ นะครับ ดูอีกคลิปนะฮะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ โอ้ ตอนนี้ก็เริ่มมาเกือบสุดทางแล้วครับ รถเริ่มเยอะแล้วครับ ครับ มาเมกาครับ มาเสี่ยอูก็มาครับ โนเจริญก็มานะครับ ตักเริ่มไม่ไหว เริ่มไม่ทันครับ เมื่อกี้จึ้งก่อนนะครับ เพราะว่ากลัวอันนั้นฮะ หยุดตักก่อนนะ เมื่อกี้ก็เลยรถเริ่มมาพอเยอะครับ เพราะว่ากลัวมันเต็มครับ ที่ลงก็ถามเที่ยวกันนะครับ ว่าใครได้กี่เที่ยวกี่เที่ยว เราจะเช็คเที่ยวแล้วว่าได้เท่าไหร่กี่เที่ยวแล้วพอหรือยังครับ เพราะว่าเขาสั่งแรกๆ นะครับว่า 10 เที่ยว ตอนนี้มันน่าจะเกิน 10 แล้วนะครับ เพราะวันนั้นก็หกเที่ยวเนาะ ได้หกเที่ยวนะครับ รถเริ่มเยอะแล้ว KM ไม่มานะครับ KM ไปซื้อท่อ ซื้อท่อเพื่อจะลงท่อตรงเนี้ย ตรงที่ผมยืนตรงเนี้ยครับ เพราะว่ามันเป็นทางเข้าเถียงนานะ KM ไม่ได้มาครับรอบนี้ เป็นมา แต่ว่าอาจจะมาแบบถ่ายคลิปธรรมดาครับ เห็นล้อๆ แล่ๆ มาแล้วรอบหนึ่งนะ วันนี้ไม่ได้เอารถแรงออกมานะครับ โอ้ บอกว่าอยากให้มาลองอันนั้นรถแกนะครับ ว่าวันนั้นได้เที่ยวเดียว ฝนก็ตกลงมานะครับ พอเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ แล้วนะ เดินระบบไฟระบบอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปเช็คตรวจเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็คือวิ่งได้แล้วแหละ แต่ก็ภายใน ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ทำไปแค่นี้ก่อน เด็กครับ ไปไหนมาได้ครับ ลงท่อเนี่ย รถท่ออยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมตักออกแล้วผมจะหลีกทางให้รถท่อออกครับ ก็ได้คนละสามสี่เที่ยวแล้วนะ แมคโครก็อยู่ได้แล้วครับ เกือบ 20 แล้วนะครับ ก็ 2,000 ครับ วันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมันครับ น้ำมันตั้งแต่วันนั้นนะครับ วันนั้นได้แปดเที่ยวครับ เติมน้ำมันมา 1,000 แต่ผมไปรับจ็อบก่อนแล้วครับ ผมกำไรแล้ววันนั้นน่ะ ผมก็ถือว่าได้แล้วแหละ วันนี้ก็ โอ้โห กำไรเต็มๆ ครับ รถเล็กครับ เนี่ยครับ วันละ 1,000 ครับ ช่วงนี้ก็มันไม่เยอะเนาะ ปกติผมเติมเต็มถังทุกวันนะครับ หน้างานวันละเกือบ 2,000 ละ ช่วงนี้แต่ก่อน 1,500 ครับ เต็มถัง เดี๋ยวนี้ก็ดูแล้วล่ะ ประมาณ 2,000 น่ะ น่าจะได้ครับ ตอนนี้ 1,800 ก็แหละครับ เต็มถังทุกวันมา เพราะผมจะเติมเต็มถังเต็มถังก็วันหนึ่งก็ 100 เที่ยวนะ นี่ครับ รถเสี่ยอูครับ มาแล้ว น้องกี้ครับ น้องกี้ เสี่ยอู โนนเจริญนะ รอรถท่อมาครับ เอาท่อส่งนะครับ ถ้าแทรกเตอร์ผมก็อยู่ข้างในนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำงานต่อนะครับ ขับรถนะครับ เดี๋ยวมันไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับ วันเที่ยวหนึ่งมันก็เยอะนะ ครับ ขอฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ